เบื้องหลังคลิปนี้ถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป capcut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ จิ้มบวกเข้าไปนะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ คลิปตัวนี้นะครับ เพิ่มมา 1 ตัวนะครับ ขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าออกไปครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จึ๊ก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 ตรงนี้นะครับ แบ่งฉากนะครับ ลบส่วนท้ายออกไปนะครับ จะเห็นว่าคลิปมันสั้นเกินไปนะครับทำให้คลิปมันยาวขึ้นนะครับ โดยการปรับความเร็วนะครับ มาที่ความเร็วมาที่ปกติเราผมลดลงมาสัก 0.7 เท่าประมาณนี้นะครับ ได้ความยาวคลิปมาแล้วประมาณนี้นะครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ แล้วก็จะลบเสียงก่อนนะครับ ปิดเสียงก่อนนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือระดับเสียงแล้วลดมาที่0เลยครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ จะเห็นว่าคลิปของเรายังไม่สวยงามนะครับ ขอปรับแก้สักนิดหนึ่งนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือปรับแก้เลยครับ นี่ครับ ผมเพิ่มความสว่างเล็กน้อยครับ นิดเดียวพอครับ ความอิ่มสีเนี่ยเพิ่มเยอะหน่อยแล้วกันให้มันสดๆหน่อยครับ แสงไฟรอบๆเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งครับ แล้วก็ทำให้คมชัดขึ้นเล็กน้อยครับ แล้วก็นะครับผมจะมาที่ Shadow เลยครับ เงาเลยครับ ปรับเงาขึ้นนิดนึงครับ มาที่สีดำนะครับ ลดสีดำให้มันเป็นสีดำมากขึ้นหน่อยด้านนี้นะครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เรียบร้อยแค่นี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะทำการใส่ตัวหนังสือนะครับ แบ็กกลับมานะครับ มาที่ข้อความนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ เพิ่มข้อความเข้าไปเลยครับ ว่า good morning นะครับ G นะครับ O O D นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ morning ครับ M O R N I N G ครับ แล้วก็ปรับขนาดนะครับ แล้วก็ดูตำแหน่งตรงนี้ให้มันลอยมาตรงนี้ดีกว่านิดนึงปรับขนาดขยายนิดนึงครับ ค่อยๆทำครับ ทีละนิดทีละนิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับมาที่ตรงนี้ก่อนเลยนะ มาที่ฟอนต์ก่อน เลือกรูปแบบฟอนต์ที่เราต้องการก่อน ขอตัวอ้วนแบบนี้แหละนะครับตัวนี้แหละอ้วนดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่เอฟเฟกต์เลยครับ เลือก ผมขอเลือกเป็นสีฟ้าๆหน่อยก็แล้วกันครับ ให้มันเข้ากับท้องฟ้านี่แบบนี้ดีกว่านะครับ มีอีกไหมที่เป็นสีฟ้าสวยๆประมาณนี้แหละครับ เราติ๊กถูกไปก่อนครับนะครับ จิ้มที่ตัวหนังสือนะครับ ข้อความนะครับ เลื่อนหาตัวนี้เลยครับ เครื่องมือตัวนี้ยึดเข้าไปครับเสร็จแล้วนะครับ ตอนที่เราเดินลงมานะครับ ให้ตัวหนังสือลอยขึ้นจึ๊กนะครับ มาตำแหน่งนี้ให้มันลอยขึ้นตรงนี้นะครับ ติ๊ก keyframe หนึ่งครั้งครับ มาที่ตำแหน่งด้านหน้านะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง แบบนี้ครับ ตัวหนังสือเราก็จะเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับทำการ Export ไปหนึ่งครั้งครับ ส่งออกไปหนึ่งครั้ง จึงครับ นั่งรอสักครู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ back กลับมาครับ จิ้ม back กลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงรูปแบบตัวหนังสือสักนิดนึงนะครับ จิ้มมาที่ตัวหนังสือเลยครับ แล้วก็มาที่สไตล์เลยครับ มาที่เอฟเฟกต์เลยครับ แล้วผมเลื่อนมาที่สีฟ้าแล้วกันครับ ผมอยากให้ตัวหนังสือเป็นสีฟ้าๆครับ นะเลื่อนหารูปแบบที่เราต้องการนะครับนะ ตัวไหนว่าที่เราต้องการ แป๊บหนึ่งนะครับ เลื่อนดูก่อน ขอตัวนี้ก็แล้วกันให้เป็นขอบขอบสักหน่อย ขอบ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  เป็นเส้นๆนะตัวนี้ก็ได้ เป็นเส้นๆหน่อย ติ๊กถูกเข้าไปครับ แล้วก็ Export ไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ส่งออกไปครับ เรียบร้อยครับ จิ้ม back กลับมานะครับ แล้วก็จิ้มมาที่ข้อความครับ ลบข้อความตัวนี้ออกไปเลยครับ แล้วก็เอาคลิปที่เรา Export ไปเข้ามานะครับ จิ้มบวกเข้าไปนะครับ นี่ครับ ตัวแรกมาก่อนครับ เพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็นะครับ จับเจ้าคลิปตัวนี้ลงมาด้านล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อนครับ จับให้มันเท่ากันเลยครับปื๊ดครับ นี่ครับ เท่ากันแล้ว เสร็จแล้วนะครับทำการมาสนะครับ จิ้มที่คลิปด้านล่างนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสนะครับ เลื่อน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 นี่ครับใช้ตัวนี้เลยครับ แนวนอนนี่แหละครับ แล้วก็กลับทางเลยครับ ก็บิดให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับตำแหน่ง นี่ครับเจ้าตัว นี่เรียกว่า หลังคาเนี่ยนะครับ ค่อยๆปรับเส้นมาตรงหลังคานะครับ ปรับความฟุ้งสักหน่อยนะครับ ขนนกสักสองแล้วกัน ประมาณนี้ครับติ๊กถูกเข้าไปครับ นะครับ ตัวหนังสือก็จะโผล่ขึ้นมาด้านหลังแบบนี้แล้วนะครับ แต่คราวนี้ยังไม่พอนะครับ ขอเพิ่มคลิปใหม่ตัวนะครับ จะตัวนี้ตัวหนังสือตัวนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับ จับลงมาข้างล่างเลยครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนเหมือนกันครับ ภาพซ้อนแล้วก็จับลงมาด้านล่างเลยครับนะครับ มาซ้อนทับเลย ซ้อนทับเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะตำแหน่งไหนที่ขึ้นมาขึ้นมาตื้อตรงนี้เสร็จแล้วครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าออกไปครับ ตัวหนังสือขึ้นมาฟึบแล้วก็โผล่มาแบบนี้ นะครับ ค่อยๆโผล่มาขอมาสก่อนเลยครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสก่อนครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาสครับตัวนี้ครับ เหมือนเดิมครับใช้ตัวเดิมเลยครับ นะครับกลับทางนิดหนึ่งสิ ตัวหนังสือมัน ซ้อนทับกันแบบนี้ ว่าโอเคนะ ปรับขนนกสักเล็กน้อยครับ สักเลขหนึ่งเลขสองนี่แหละนะครับ เนียนๆหน่อยนุ่มๆหน่อย ติ๊กถูกเข้าไปครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับนี่ครับหมดตัวหนังสือขึ้นมาแวบแวบนะครับ ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวดูนะ ปั๊บนี่จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราใส่เอฟเฟกต์สักหน่อยครับ จิ้มที่คลิปครับ มาที่ภาพเคลื่อนไหวครับ มาที่เข้านะครับ แล้วก็ผมจะให้เขาค่อยๆขึ้นมาแบบนี้กัน นี่ครับฟึบอย่างนี้พอ ครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เรียบร้อยเลยครับฟ้าบนะครับ นี่ครับ Export ไปใช้งานได้เลยครับ คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวย แล้วคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์อาจารย์เปี๊ยกสอนถ่ายทำครับ